เมื่อหุ่นทหารคอมมานโดจิ๋วที่ถูกฝังชิปสุดยอดสมองกลสำหรับใช้ในอาวุธสงครามกลับมามีชีวิตเหล่าอสูรกายใจดีอย่างกอร์กอนไนท์ต้องออกมาปกป้องเมืองอันแสนสงบ เรื่องราวการทำสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์จะเป็นอย่างไร วันนี้ทอล์กฟิล์มขอนำเสนอภาพยนตร์เรื่อง ทหารจิ๋วไฮเทคโตคับโลก Small Soldiers คลิปนี้เป็นการสปอยหนังล้วนๆครับ จะทำให้ทุกคนเข้าใจหนังเรื่องนี้ภายในเวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาที ถ้าพร้อมแล้วเชิญทุกคนเข้าสู่สมรภูมิรบกัน เปิดเรื่องที่โฆษณาของบริษัท Global Tech ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาวุธและเทคโนโลยีทางทหาร โดยมีกิลมาสเป็นผู้บริหาร ซึ่งเขาอยากขยายธุรกิจไปสู่ภาคครัวเรือนด้วย จึงได้ไปซื้อบริษัทฮาร์ตแลนด์ที่เป็นบริษัทเกี่ยวกับของเล่น จากนั้นก็ได้ไล่เหล่าผู้บริหารออกจนหมด เหลือไว้แค่เพียงสองคู่หูเออร์วินและแลรี่ เพราะทั้งคู่เนี่ยสามารถทำเงินมหาศาลให้กับบริษัทฮาร์ตแลนด์จากโปรเจกต์ก่อนหน้านี้ และเขาได้ถามทั้งสองว่าโปรเจกต์ต่อไปคืออะไร เออร์วินและแลรี่เตรียมนำเสนอโปรเจกต์ใหม่แก่กิลมาส โดยโปรเจกต์แรกคือหุ่นอาร์เชอร์ ซึ่งเป็นกอร์กอนไนท์อสุรกายที่ใจดีมากๆ ที่พยายามจะหาทางกลับบ้าน แต่พวกมันต้องศึกษาและเรียนรู้โลกของมนุษย์ก่อน แต่ดูเหมือนกิลมาสจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แลรี่จึงนำเสนอโปรเจกต์ที่สอง คือหุ่นผู้พันชิป หัวหน้าหน่วยคอมมานโด elite เมื่อกิลมาสได้เห็นโฆษณาของผู้พันชิปที่เดินทะลุกล่องออกมาเขาก็ชอบมาก และอยากให้ทำหุ่นทั้งสองแบบออกมา เขาเสนอให้ใส่ชิปของบริษัท Globotech เข้าไป ซึ่งเขาต้องการให้หุ่นคอมมานโด elite เป็นผู้ล่า และให้หุ่นกอร์กอนไนท์เป็นตัวร้าย จากนั้นเลขาของกิลมาสก็ได้ให้บัตรผ่านและรหัสที่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีของ Globotech แก่ทั้งคู่ และให้เวลาทำงานเพียงแค่ สาม เดือนแรลี่ได้ทำการติดตั้งชิป เอ็กซ์ หนึ่งพัน และทำการผลิตหุ่นคอมมานโด elite และหุ่นกอร์กอนไนท์ออกมา ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่าชิป เอ็กซ์ หนึ่งพัน เนี่ยมันคือสุดยอดสมองกลที่เอาไว้ใช้ในอาวุธสงคราม อลันได้ปั่นจักรยานมาที่ร้านของเล่น เพื่อมาเฝ้าร้านของพ่อ จากนั้นก็มีรถมาส่งของ โจ คนขับรถจึงทักทายและพวกเขาก็พูดคุยกันไปสักพักขณะที่กำลังขนของลง อลันสังเกตเห็นกล่องของหุ่นคอมมานโด elite และหุ่นกอร์กอนไนท์ด้วยความสนิทสนมกันโจจึงเปิดกล่องให้อลันดู ในกล่องมีหุ่นที่สามารถพูดได้ และทำอะไรก็ได้อีกหลายอย่าง อลันจึงอยากได้หุ่นสองตัวนี้มาขายที่ร้าน เพื่อหวังว่าจะช่วยให้ยอดขายของร้านดีขึ้น ตอนแรกโจจะไม่ยอม เพราะสินค้าพวกนี้ต้องไปส่งที่อื่น แต่สุดท้ายเขาก็ยอมให้หุ่นแก่อลันอยู่ดี คริสตี้พาน้องชายมาเลือกของขวัญวันเกิดที่ร้านของอลันและระหว่างที่พวกเขากำลังคุยกัน น้องชายของเธอก็ได้เดินไปเจอเข้ากับหุ่นคอมมานโดและกอร์กอนไนท์ที่กำลังทะเลาะกันอยู่ เขาจึงชอบมากๆ และบอกพี่สาวว่าจะเอาหุ่นสองตัวนั้น คริสตี้จึงบอกให้อลันเก็บหุ่นไว้ให้น้องของเธอ จากนั้นเธอก็เดินออกไปนอกร้าน และมีหนุ่มบิ๊กไบค์แฟนของเธอมารับ แต่ดูเหมือนอลันจะแอบชอบคริสตี้อยู่ ขณะที่กำลังเก็บของ อลันก็สังเกตเห็นตั๋วเครื่องบินของพ่อ เขาจึงรีบปั่นจักรยานกลับบ้าน เพื่อเอาตั๋วเครื่องบินกลับไปให้พ่อของเขา และหลังจากที่อลันนำตั๋วเครื่องบินให้พ่อแล้ว เขาก็ขึ้นไปบนห้องของตัวเอง และกำลังเล่นคอมพิวเตอร์อยู่ ก็สังเกตเห็นว่ากระเป๋าของเขามันขยับเองได้ จึงเปิดออกดูและพบว่าเป็นหุ่นอาเชอร์ มันได้แอบตามเขามา ทั้งสองก็ได้พูดคุยตอบโต้กัน แต่อลันก็ยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าหุ่นเนี่ยมันสามารถพูดโต้ตอบกันได้จริงๆ ตัดภาพมาที่ร้านขายของเล่น ตอนนี้ผู้พันชิปและเหล่าทีมคอมมานโดเอลิทก็ได้แหกกล่องออกมา และกำลังรวบรวมพลพร้อมกับเตรียมอาวุธเพื่อออกล่าพวกกอร์กอนไนท์และจะไม่มีคำว่าปราณี ขณะที่อลันหลับ อาเชอร์ได้แอบใช้คอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูลต่างๆของโลก จนได้เจอกับรูปธรรมชาติรูปหนึ่ง และคิดว่ามันคือดินแดนกอร์กอนบ้านเกิดของเขา เมื่ออลันตื่นขึ้น ทั้งคู่จึงได้พูดคุยกันอีกครั้ง คราวนี้อลันเชื่อแล้วว่าอาเชอร์สามารถพูดคุยโต้ตอบกับเขาได้จริง เช้าวันต่อมาเมื่ออลันมาเปิดร้าน เขาก็ต้องตกใจ เพราะสภาพภายในร้านเนี่ยเละเทะไปหมด เนื่องจากทีมคอมมานโดเอลิทได้พังร้านและขนเอาข้าวของที่สามารถปรับแต่งเป็นอาวุธไปใช้ จากนั้นคริสตี้ก็มาที่ร้าน เมื่อเธอเห็นสภาพร้านของอลัน ก็อาสามาช่วยอลันเก็บของ ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกันอย่างถูกคอ เพราะชอบอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน เมื่อพ่อของอลันกลับมาที่ร้าน หลังจากที่ทั้งคู่เก็บของเสร็จแล้ว เขาสังเกตเห็นว่าเสากระโดงเรือมันหัก จึงโมโหมากและได้ไล่ให้อลันกลับบ้านไป จากนั้นเขาก็จะซ่อมเสากระโดงเรือ แต่ว่าหาเครื่องมือช่างยังไงก็ไม่เจอสักอย่าง ก็จะเจอได้ยังไงล่ะครับ ทีมคอมมานโดเนี่ยกวาดไปซะเรียบเลย ขณะที่อลันกำลังปั่นจักรยานกลับบ้าน ก็ถูกทีมคอมมานโดเอลิทนี่แหละโจมตี พวกมันได้ทำการดีดตัวเพื่อจะไปเกาะจักรยานของเขา แต่ก็เป็นไปอย่างทุลักทุเล แค่นั้นยังไม่พอ มีหมามาวิ่งไล่งับอีก สุดท้ายคอมมานโดก็ต้องร่วงลงกระแทกพื้น ชิ้นส่วนเนี่ยหลุดกระจัดกระจาย จนหุ่นในทีมที่เหลือต้องรีบเข้ามาเก็บกลับไปซ่อม ก็ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเร็วจริงๆครับพออลันกลับมาถึงบ้าน เขาก็รีบโทรหาบริษัทของเล่น และเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง แน่นอนว่าพวกเขาไม่เชื่อแถมวางหูใส่เขาด้วย อลันจึงโทรไปฝากข้อความเสียง และบอกที่อยู่ไว้ จากนั้นเขาก็หัวเสียมาก จึงสั่งให้อาเชอร์เนี่ยห้ามพูด จากนั้นเขาก็ทิ้งตัวลงนอนฟังเพลง ทางด้านกิลมาสก็ได้จัดงานเปิดตัวหุ่นของเล่นคอมมานโดเอลิทและหุ่นกอร์กอนไนท์ระหว่างนั้นเออร์วินก็รีบเข้าไปหาแลรี่ เพราะเขาได้ยินข้อความเสียงของอลัน แลรี่ก็ดูจะอ้ำอึ้ง จนในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าได้ใส่ชิป เอ็กซ์ หนึ่งพัน เข้าไปในหุ่นทุกตัว ที่บ้านของอลัน อาเชอร์ได้ยินเสียงของเหล่ากอร์กอนไนท์พี่น้องของเขา และเมื่อเดินตามเสียงไป ก็พบว่ามันคือกับดักของทีมคอมมานโด ที่ใช้เสียงเทปหลอกล่อเขาไป พวกมันจับเขายัดลงอ่าง โชคดีที่อลันเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน และจับหุ่นคอมมานโดยัดท่อไปหนึ่งตัว จากนั้นพ่อแม่ของอลันก็ลงมา เพราะนึกว่าเป็นเสียงขโมย เขาจึงเล่าเรื่องต่างๆให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พ่อแม่ก็คิดว่าเขาน่ะเสพยา โอ้โห นี่ไม่เชื่อลูกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยตอนนี้ทีมคอมมานโดได้เข้าไปอยู่ที่ห้องเก็บของของบ้านคริสตี้ และดูเหมือนจะพอใจกับอุปกรณ์ต่างๆเป็นอย่างมาก พวกมันได้ดัดแปลงข้าวของต่างๆให้เป็นอาวุธ แต่ก็ได้เสียลูกทีมไปหนึ่งตัว จากการต่อสู้ที่บ้านอลัน ที่ร้านขายของเล่น อลันและอาเชอร์ได้ช่วยกันคิดว่าพวกกอร์กอนไนท์จะไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหน จนในที่สุดพวกเขาก็นึกออกว่าพวกกอร์กอนไนท์ได้ไปหลบอยู่ที่ถังขยะข้างร้านนั่นเอง ที่กอร์กอนไนท์ไปหลบซ่อนเพราะถูกโปรแกรมมาให้หลบซ่อน และก็พ่ายแพ้ เขาจะไม่สามารถต่อสู้จนชนะได้นะครับ เออร์วินและแลรี่ก็ได้เข้าไปหาข้อมูลของชิป เอ็กซ์ หนึ่งพัน จนได้รู้ว่ามันฉลาดแค่ไหน และรู้ว่าจุดอ่อนของมันคือสนามแม่เหล็ก พวกเขาจึงต้องรีบทำการเรียกเก็บของเล่นเหล่านั้นคืนทั้งหมด ทางด้านของอลันที่กำลังโทรจีบคริสตี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าทีมคอมมานโดได้แอบดักฟังโทรศัพท์ของเขาอยู่ เมื่อพวกมันรู้แล้วว่าจุดอ่อนของอลันก็คือคริสตี้ จึงได้เร่งดัดแปลงอาวุธและวางแผนจับคริสตี้เป็นตัวประกัน โดยยิงยานอนหลับลงในเครื่องดื่มของพ่อและแม่ ส่วนน้องชายเธอก็โดนจับมัดไว้ และเมื่อเข้าไปในห้องคริสตี้ ก็เจอเข้ากับตุ๊กตาผู้หญิงที่คริสตี้สะสมไว้ จึงเกิดไอเดียเอาชิปจากลูกทีมที่ตาย มาก๊อปปี้ใส่ในตุ๊กตาผู้หญิง และพวกมันก็ได้ทหารหญิงเพิ่มมาอีกหลายตัว เมื่อคริสตี้กลับมาถึงบ้านก็โดนเหล่าทหารหญิงจับตัวไว้ จากนั้นก็มีม้วนวิดีโอปริศนาถูกส่งมาที่บ้านอลัน เมื่ออลันเปิดดูจึงรู้ว่าทีมคอมมานโดได้จับคริสตี้เป็นตัวประกัน และเขาต้องนำตัวเหล่ากอร์กอนไนท์ไปแลก เขาจึงตัดสินใจไปช่วยคริสตี้ โดยนำเหล่ากอร์กอนไนท์ใส่กล่อง และไปวางไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้านของคริสตี้ เมื่อเห็นดังนั้นทีมคอมมานโดก็ได้นำระเบิดไปใส่ไว้ในกล่อง หวังทำลายเหล่ากอร์กอนไนท์ให้สิ้นซาก แต่เมื่อระเบิดทำงาน ผู้พันชิปจึงได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกเข้าแล้ว ขณะเดียวกันอลันได้แอบเข้าไปช่วยคริสตี้ออกมาได้ แต่พวกเขาก็โดนทีมคอมมานโดไล่ตามมาติดๆ คริสตี้พาอลันซิ่งมอเตอร์ไซค์หนีทีมคอมมานโดมาและบิดเหินฟ้าข้ามคลองไปได้สำเร็จ ส่วนทีมคอมมานโดที่ไล่ตามมาไม่สามารถขับข้ามคลองมาได้ จึงระเบิดตามกันหมด มีเพียงแค่ผู้พันชิปที่รอดมาได้ และบังเอิญที่ที่ผู้พันชิปฟื้นขึ้นมา มันใกล้ๆกับโกดังแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นั่นโจกำลังขนสินค้าที่เป็นเหล่าทีมคอมมานโด เพื่อส่งกลับคืนบริษัท ผู้พันชิปจึงไปจี้โจ และบังคับให้เขาขับรถไปที่บ้านของอลัน ทางด้านอลันและคริสตี้กำลังพยายามเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อแม่ฟัง แต่พวกเขาก็ไม่ยอมเชื่อ จนกระทั่งเออร์วินและแลรี่ได้มาตามหาอลัน พวกเขาได้อธิบายเรื่องชิป เอ็กซ์ หนึ่งพัน แก่ทุกคน แต่หลังจากนั้นก็สังเกตเห็นรถส่งของมาจอดที่หน้าบ้าน และมีเหล่าคอมมานโดออกมาจากรถจำนวนมาก พวกเขาจึงรีบปิดประตูหน้าต่างเพื่อป้องกันการโจมตี เหล่าทีมคอมมานโดเริ่มบุกโจมตี มีทั้งปืนตะปู ปืนไฟกระหน่ำยิงใส่บ้านจนเละเทะไปหมด นอกจากนั้นพวกเขายังตัดสัญญาณโทรศัพท์ และตัดไฟในบ้านอีกด้วย เมื่อเออร์วินเห็นท่าไม่ดี เขาจึงรีบบอกจุดอ่อนของชิป เอ็กซ์ หนึ่งพัน คือต้องทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก แล้วชิปจะทำลายตัวเอง พวกเขาจึงวางแผนที่จะทำให้หม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่ใกล้ๆระเบิด เพื่อทำให้เกิดสนามแม่เหล็ก โดยอลันและพ่อจะไปจัดการเรื่องหม้อแปลง ส่วนคริสตี้จะแอบเข้าไปในบ้านตัวเอง และเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกตัว เพื่อให้เกิดการใช้ไฟฟ้าเกินกำลัง ทางด้านอาเชอร์ก็ได้พูดปลุกใจเหล่ากอร์กอนไนท์ให้ออกไปสู้ จนสุดท้ายพวกกอร์กอนไนท์ก็กล้าพอที่จะออกไปสู้ และเข้าไปช่วยอลันกับพ่อของเขาได้ทัน จากนั้นอลันก็ได้ปีนขึ้นไปบนเสาไฟ จนถึงหม้อแปลง แต่ก็โดนผู้พันชิปทำร้ายจนเกือบตกเสาไฟ อาเชอร์เห็นดังนั้นจึงเข้าไปช่วย แต่ก็ถูกผู้พันชิปทำร้ายและถีบตกลงไป ขณะที่ผู้พันชิปกำลังหลงดีใจที่จัดการอาเชอร์ได้ อาลันอาศัยจังหวะนั้นจับผู้พันชิปจิ้มเข้าไปในหม้อแปลง จนหม้อแปลงเนี่ยช็อต และตัวเขาก็ตกลงมา แต่โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก แลรี่และเออร์วินก็สานต่องานของอลัน พวกเขาได้ใช้แท่งเหล็กจิ้มเข้าไปที่แผงควบคุมในบ้าน ทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจร และหม้อแปลงไฟฟ้าก็ระเบิด จนเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ทำให้หุ่นทุกตัวเกิดการช็อตและระเบิดไปตามๆกัน รุ่งเช้ากิลมาสก็เดินทางมาที่เกิดเหตุ พร้อมกับเขียนเช็คเพื่อชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด ระหว่างนั้นอลันก็เดินเก็บซากหุ่นไปเรื่อยๆ และได้เหลือบไปเห็นอาวุธของอาเชอร์ ตกอยู่ใกล้ๆจานดาวเทียม และเมื่อเปิดมันออกก็พบกับเหล่ากอร์กอนไนท์ที่สำคัญพวกมันยังไม่ตาย เพราะถูกจานดาวเทียมคลุมไว้ จึงไม่ถูกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทำลาย ต่อมาอลันก็ได้ส่งเหล่ากอร์กอนไนท์ที่แม่น้ำ พวกเขาตัดสินใจที่จะล่องเรือไปเรื่อยๆ เพื่อออกตามหาดินแดนกอร์กอนในธรรมชาติ พวกเขาได้กล่าวลากัน และเหล่ากอร์กอนไนท์ก็ได้ล่องเรือจากไป และเรื่องราวก็จบลง ความกล้าเป็นสิ่งที่ดี หากเรากล้าทำในสิ่งที่ดี หรือแม้แต่กล้าที่จะยอมรับในความผิดพลาดที่เราได้ทำลงไป ข้อคิดดีๆจากหนังเรื่องนี้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ Subscribe เพื่อเป็นแรงผลักดันให้เราทำคลิปดีๆต่อไป อย่าลืมไปดูหนังเรื่องนี้แบบเต็มๆด้วยนะครับ ทอล์กฟิล์มขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม และหวังว่าเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนะครับ